สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับก็ War Robots กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาปั่นวงล้อนะครับ สุ่ม เลือกที่จะเอา หุ่นไททันนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งมาเล่นนะครับ โดยการปั่นวงล้อนะครับ มาลองดูนะครับวันวันนี้จะได้อะไรมาเล่นนะครับ เอาเป็นหุ่นยนต์ลุกนะครับ หุ่นยนต์ลุก ได้การรับเลือกวันนี้นะครับ เรามา เอาไททันตัวนี้มาเล่นกันนะครับ อ่า แต่ว่านะครับอัปเดตล่าสุดนะครับ ตอนนี้ก็ เหมือนเขาจะปรับค่านะครับ ทำให้ ไททันเนี่ยลงมาช้านะครับ ค่า ต่างๆเวลาที่เราเล่นนะครับ ทำให้เรา นำหุ่นไททันมาเล่นได้ช้าลงนะครับ ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดนะครับมา โอ้โหโอ้โห จุดเสากลางนะครับ จะเอ๋ตัวอะไรวะอ้าว หุ่นตาลิบัน เรียบร้อยมา อืมแอสซิดไป นี่มีเพื่อนมาช่วยนะครับมา ช่วงนี้ก็หุ่นลิงนะครับเป็น เป็นที่นิยมนะครับเพราะว่ามีการ อัปเดตนะครับ โดรนนะครับทำให้หุ่นเนี้ยน่าเล่นอีกครั้งนะครับ สังเกตว่าแหมมีใช้กันเยอะเลยครับวิ่งกัน พลุกพล่านนะครับ นั่นแน่สกอร์เปียนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ในเกมนี้ก็โอ้โห ทีม ของผมก็สามารถยืดได้ไปแล้วห้าเสาเลยนะครับเร็วมาก ค่อนข้างได้เปรียบไวเลยนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับบางเกมเราก็จะอยู่ในทีมที่แบบได้เปรียบสุดๆเหมือนมีคนมาช่วยแบกนะครับ แต่บางเกมเราก็เจอแบบทีมที่แบบว่าเราต้องไปแบกคนอื่น มันก็จะเหนื่อยนะครับ เป็นธรรมดานะครับ มีแพ้แล้วก็ชนะเป็นเรื่องธรรมดา ยันแม่ไป เรียบร้อยคิวเลยครับอ่า นี่นะครับ ตอนนี้ก็ ขีดพลังไททันยังมาไม่ครบเลยนะครับ ต้องเล่นไปเรื่อยๆครับมา โอ้ สกอร์เปียนมา มาตัวตัวครับ สกอร์เปียน ใครจะรอดนี่ double kill โอ้ ค่อนข้างได้เปรียบเยอะนะครับ เกมนี้ ฝั่งแดงก็ตีตื้นมานะครับ ตอนนี้สองต่อสามเสา แต่ว่าทีมของผมก็ยัง เป็นต่ออยู่เยอะนะครับ เฮ้ย มาแล้วครับ ไททันมาแล้วได้เวลากระโดดมาแล้ว โอ้โห อยู่ไม่ได้นะครับ ต้องหนีครับ เราเป็นหุ่นตัวเล็ก เจอไททันก็ต้องหลบก่อน ตามหน้าที่ยึดเสา โอ้โอ้โอ้ โอ้มาเพียบเลย เอามั่งสิเรา ไททันเราก็มา แต่จะได้ทันเล่นหรือเปล่า เพราะว่าขีดพลังใกล้จะหมดแล้ว สมทบครับ นี่ โอ้ระเบิดตัวนี้ครับ โอ้ ชุมนุมเหล่าไททัน โอ้ สามต่อหนึ่ง โอ้ สองหนึ่ง เฮ้ย โอ้โห แหม หมดเวลาซะก่อน เกมนี้ชนะไปนะครับ มาเกมถัดมาเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีสามตัวเลือกนะครับ นิวตัน ลุก แล้วก็มูลเมสนะครับ เรามาลองปั่นกันดูอีกรอบนะครับ วันนี้เกมถัดไปจะได้ตัวอะไรมาเล่นนะครับ มาลุ้นกัน นิวตันนะครับ เป็นหุ่นไททันนิวตัน เย้ ก็ นิวตันเนี่ยเป็นหุ่นที่ผมยังอัพไม่ไปไหนเท่าไหร่เลยนะครับ เลเวลห้าเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ เริ่มเกมกันอีกครั้ง ไททันที่ผมใช้นะครับ อัพสูงๆก็จะมีลุกนะครับ มีอาร์เธอร์ แล้วก็มีเฮมดอร์ ส่วนตัวอื่นนะครับ อย่างมูลาเมสนะครับ นิวตัน เอเธอร์ ต่างๆอะไรนี่ ถือว่า ยังเลเวลน้อยอยู่เลยครับ ไม่ได้อัพเท่าไหร่ ครับต้นเกมก็ใส่สกายลอสนะครับ ยึดเสาป่วนทีมฝั่งแดงก่อน เข้ามาเข้ามาโอ้ ดึงความสนใจนะครับดึงความสนใจมาก่อน ทำให้เพื่อนเนี่ยเล่นได้สบายขึ้นนะครับ เฮ้ยโหวับ เป็นธรรมดานะครับหุ่นใหม่ปืนใหม่ก็ต้องมีความสามารถที่จะเหนือกว่า ตัวอื่นๆนะครับ เป็นธรรมดาของ War Robot นะครับ เราก็ต้อง ใช้ทรัพยากรนะครับที่มีอยู่เนี่ยเล่นให้ คุ้มค่าที่สุดนะครับ แก้เกมกันไปเรื่อยครับ โอ้โหเรียบร้อยแม่ ปืนใหม่มันแรงจริงๆ แทงเกอร์ดีกว่า แทงเกอร์กับ ปืนจรวดสนิม ระยะเอ่อสามร้อยห้าสิบเมตรนะครับ อ้าวแอซิดไป โอ้โห ลายจริงๆ โดนไปสี่เสาแล้วนะครับตอนนี้สี่เสาแล้วโอ้โหไททันมาอีก ไททันปืนโค้งนะครับปืนนี่มันแรงมากเลยครับ เจาะเกราะดีมากเลยหุ่นลุกตันๆนี่เจาะแป๊บเดียวทะลุ เอ้า ไม่ต้องช็อตช็อตให้ตาบอด ช็อตให้ตาบอด อืม อ้าว โดนสอยก่อน โอ้โหเรียบร้อย มาได้เวลา สายยก นี่ครับเราก็ เป็นไททันสาย support ไปนะครับ เพราะว่าเลือดยังน้อยแล้วก็ยกให้เพื่อนๆเน้นมันไว้ก่อน แต่ว่าจะได้ kill อ้าว assist ไปหนึ่งครับ ถือว่าโอเค ยกมายก แล้วก็ยิง อืม เฮ้ย ยกที เรียบร้อยไททันสเลเยอร์ นี่ไงแม่โหล double kill อีกโอ้โหยอด แต่ว่าครับ ตอนนี้ สี่ต่อหนึ่งเสา มายกอีกยกอีก ได้ป่ะโอ้โห triple kill โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ปืนโค้งไททันเรียบร้อยนะครับ ต้องยอมว่าจริงปืนใหม่แรงมาก อืม ท้ายเกมก็วับเพื่อเพื่อนครับ เต็มที่ครับ ทุกการต่อสู้ เออไม่น่าจะรอดครับเกมนี้ครับพ่ายแพ้ไปนะครับ แม่มันๆนะครับวันละนิดนะครับก็ ขอบคุณนะครับ คุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่มารับชมในวันนี้นะครับ ก็ชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ